เอ้ยกำลังจะเข้ากำลังจะเข้า เออเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
จะเข้าได้หรือคนจนเต็มแล้วเนี่ย
เต็มไหมเหรอ ยังยัง
หกคนแล้วเนี่ย
อ้าวเต็มแล้วเตะใครออกเตะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอาร์ตออก
อะไร
ใครเตะใครออกดิ
มันมีคนท็อปอะไรเนี่ยทีวีคุงอะไรเนี่ยไม่รู้มันหลายช่อง
มึงตบที่มันเป็นสตีฟออกอ่ะ
เฮ้ยใครทำส่งไปอะไรเนี่ย
ไม่มีใครมีสติไปนะ
ฉันอยากเผามันอะ
เตะออกเลย
เตะใครออกไม่เตะใคร
อืมเตะเอออกอ่ะ
เตะเตะออกเตะออก
เอนั่นใครอะ
ไม่รู้แต่มันมาขอกูเป็นเพื่อนหรือเปล่า เนี่ยตบไอเนี่ยออก T O
พี โอ
P
เตะออกเลยเห รอ
E A N
ไม่เอาเตะไอเอ แล้วกัน
T V
เตะเอง
กูว่าไอ้ขิงว่ะ ออกไปแล้ว คนหนึ่ง
เข้าก่อน
ใครอะ
ไอ้นั่นไอ้เอเออะไรนะ
เออกำลังเข้าไหมครับอยู่ตอนนี้
แล้วหลุด
ไอ้เหี้ยดูดิ
หลุดเหรอเฮ้ยอันหลุดเย่
ไม่ทางแล้วกูเข้ามาแล
อันเห้รอ
ว
ไออาร์ตหลุด
ตกออกไปแล้วคนหนึ่งเข้าดิ
ของ ของเขาหน้าค้างเลยค้างหน้าจอกดำ
อ๋อนี่คือตัวอะไรฮะนี่โน้ตดนตรี ตัวปล่อยเสียงดนตรี
อืมสนตรี อืม
เมื่อวานกูก็เข้าไปเตะกัน
เอ
เรื่องสร้างอะไรเนี่ย
อ
เครื่องดนตรี
ค้างค้างค้างโอชิตนั่นไง
มึงเพลงอะ
อืม ฟังใกล้ๆอ่ะ
สร้างเก่งไว้หามึง
ฟังใกล้ฟังใกล้ๆมันจะเป็นเสียงเพลง
ใครมันเข้าลงอีกน่ะ
อีกแล้วอีกอ่ะ
เออตีเดี๋ยว หลุดเหรอ
กูแหลกแล้วเดี๋ยวให้บาย เข้ากันบ่อยๆนะ
อ้าวค้างเวรกรรม
เวรโทษกรรม
โอ้เวรกรรมอ้าว
ไม่มึงเวรกรรมกูเวรโทษกรรม
เข้าไม่ได้
ของกูค้างอยู่หน้าจอแรกเลย อะ
สร้างกันเก่งๆแกนะพวกแก
โอ้ไม่สามารถใช้งานได้โอ้ย
อย่าเข้ากันบ่อยๆเดี๋ยวมันนรกอ่ะเดี๋ยวมันจะ
กูเนี่ยแหละ
แหลกมาก
เข้ากันบ่อยๆกูแหลกหมดแล้ว
เหี้ย
โอ้อัดคลิปอยู่เนี่ยมันเข้ายากรู้ไหมโอ้เซิร์ฟเต็มอีกแล้ว
ยัง เขายังไม่ ยังไม่เห็นบ้านเข้ามาทีเลย
เซิร์ฟเต็ม
เซิร์ฟเต็ม
ไอ้เหี้ยมีหมูมา
โอ้ย กูเต็มสิก็เดี๋ยวเขาแตะอันนี้ออกไปก่อนใครรู้น่ะ A B เลยน่ะ A A D เลย O เลยน่ะเตะออกกัน เตะออกเรียบร้อยแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าได้ยัง
เอเลนเยเท่
กำลังเข้า
เอ้าเอ็งเตะข้าออกตัง
เอาเอ็มไม่มันไม่ได้
มันบอก
มันไม่ได้ชื่อเบนเทนนะ มันชื่ออย่างอื่นอ่ะ
ไม่รู้มันบอก
อ้าวไม่สามารถเข้าได้อีกแล้วเนี่ย
ที่มันเป็นบีบีอะไร
เอ้ยกูชื่อสตีฟไอ้เหี้ย
ก็เตะอ้าวชื่อเตฟแต่แต่ที่เตะมันเป็น A B นะ A B อย่างไหน A B
เออสตีฟ
บัคเขาเรียกอะ
เชียร์โดนตบ
ก็กูจะเข้าปุ๊บแม่งหลุดเลย
อ่ะคนคนเต็มเลย
เฮีย
น่าไม่สามารถเข้าเซิร์ฟโปรดลองอีกครั้งเนี่ยให้กูลงเซิร์ฟ
ออกแล้วนะ
ไปฟัตวัตแต่แล้วเครื่องก็ค้างอีกเนี่ยอ้าวเข้าได้แล้ว
ตังเตะเราตัง
เฮ้ยซอมบี้พีกมันมาจากไหนเนี่ย
มาจาก
เตะ
มัน
Nether ไง
ออกเตะออกให้หมดเตะออกให้หมดเลย
เตะเราด้วย เตะไม่เตะดิ
มาเตะใช่ไหม เตะเตะอัดอีกรอบมึง
เสียอาร์ตอีกรอบ
เตะมา ไปเตะเตะครั้งครั้งที่สองนี่แบบเข้าไม่ได้เลยครั้งไหนครั้งที่สองแบบมันจะแบบ
อีกแล้ว
อ่ะ
อะไรเลย
ครั้งที่สามแล้วเนี่ย
แต่ว่า
เหรอ
อ้าว ชิด
ตอนนี้กำลังทำบ่อน้ำอยู่ทำบ่อน้ำงดงาม
ชิด
เดี๋ยวเขาเลยใส่
อยู่
ชิดแล้วไง อ้าวชิดแล้วไง
อีแล้วเต้สร้างแยะในเธอ
เอ้ย
เครียดแหลกโคตรแล้วตอนเนี้ย
วันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดจะไม่มีใครเข้า
ตัง
Nether ยังไม่แหลก
ตังเปลี่ยนเซิร์ฟอื่นไหมตังเปลี่ยนเซิร์ฟอื่นไหม
ตั้งสร้างเซิร์ฟอื่นเถอะเขาเข้าไม่ได้
เฮ้ยไอ้คิงคุยอะไรมาเนี่ย
อุตส่าห์สร้างวิหารอย่างดีจะเปลี่ยนแยะเปลี่ยนเป็นอ่ะ
ตอนคิงมันคุยอะไรมันคุยอะไร
ประกาศเดี๋ยวจะขอเวลาไปเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะวะ
<laughs> โอ้เราไปเปลี่ยนเซิร์ฟจะส่งหาอะไรกันนะกันหนาไอ้ขิง เดี๋ยวเดี๋ยว
ลาก่อย
เชี่ยขิงอีกแล้ว
ไอ้ขิงว่าคุยอะไรเหรอ
ตั้งตั้งเซิร์ฟเร็วๆนะครับ คนไทยจ้า
โดยจะสร้างเซิร์ฟประมาณรับประมาณสิบคนเอา
เหมือนเดิม
โอ้โห
ให้เอาให้แหลกไปยัน
หกคนพอเขาเขาจะรีบเข้าเร็วๆ
หกคนพวกเองก็เข้ากันช้าดีจริง
มันคุยมันสอนมาปิงปิง
ไหน
ปิงเหรอเฮ้ยมีปิงที่ไหนแล้วไม่มีไม่มีปิงอะ
จะให้เขาสร้าง ว่า ตอนสร้างเถอะโอ้ย
เนี่ยมัน
เนี่ย
เขาสร้างไหวหรือหามึง
ปิงไม่ใช่ปิง
มาตอบดิ
ควาย
มันเป็น ฟองสบู่ มันจะปิง
เขาสร้างเซิร์ฟไม่ไหวแล้ว
ควาย
อ้าวอ้าวพูดคำหยาบแล้วเนี่ยพูดคำหยาบส่งมาหาเตียอะไรล่ะตั้งสร้างอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะสร้างเซิร์ฟแป๊บนึง
โอ้ซุปเปอร์ฮีโร่เดี๋ยว
ได้เขาสร้างเหรอ
อัดคลิปอยู่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวเขากำลังสร้าง
กว่าจะเข้าได้เลยนะเนี่ย
นานถ้าอัดคลิปอยู่อะ
เออนานมากกว่าเราจะเข้าได้
จีจี
ชื่ออะไรนะ
ยังไม่ได้เปิดเลย
อ่ะ
เดี๋ยวจะเปิดให้เข้ามาอีก
รอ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 
ใครมันส่งติ๊งหน่องงองมาอีกอีขิง
ติ้งนองนองติ้งนองนอง
รูปอะไรเนี่ย
เข้าเซิร์ฟนี้ไหม เอง เข้าเซิร์ฟนี้ไหม
เออเซิร์ฟใครอะ
ไม่รู้แต่กูอยากเข้ามาก ลูกอะไรเนี่ย
เขาจะเปิดเซิร์ฟแล้ว
ควายหยุดส่งไอ้เหี้ย
นานมากนะเนี่ยโอ้โหห้านาทีแล้วนะอัดไปนานมาก
หยุด
คนใจ คนไทยจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าพีจี
เสร็จยังครับ
ตั้งชื่อเซิร์ฟเสร็จแล้วนะ
เอาเสร็จยังครับ
ยังไม่เสร็จ
หยุดทักทีพวกควย
อ้าว
การบ้าน ฮะเสร็จหรือยัง
แล้วค่ะ ไม่
มันใครมันปิ้งมาเยอะนะ
อาร์ต
ส่งมากหมันไส้ละเข้าเซิร์ฟคนอื่นแล้วกัน
ก็ว่างาน
เขาไม่สร้างเราเขาจะเซิร์ฟคนอื่นแล้ว
ถูกต้อง
เข้าเซิร์ฟไอ้นั่นน่ะอ่าอะไรวะ
ตังเสร็จแล้วยังตังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ที่เป็นรูปหน้าแมวอ่ะเขาเข้าอ่ะอุ้ยเดี๋ยวคนเดียวเข้าก่อน ต้องเข้า
เออเออวะคุยว่ามีเพื่อนหรือเปล่า
ฉันขอร้อง
อันนี้ของใครของบ้านหรือของ
ของบาส ฉันขอร้องหยุดเถอะนะ
บ้านเหรอ
หน้าของผมครับ
หืม
ของผมครับเนี่ย
เดี๋ยวจะเข้าเซิร์ฟ
ไอ้นั่นล่ะ
สองตัง สองเสร็จแล้วอยู่บ้าน
ของ ของตองอ่ะ
อยู่ให้รอดถึงวัน
ชีโอ
เข้าเซิร์ฟเป็น เข้าเซิร์ฟแห่งการสร้าง
ขาขาขากุโอ้ย
โม
ส่งรูปยิ้มมา
แล้วเราจะเข้าไปไงเซิร์ฟพิเต้อะ
นี่ไงก็มันมีรหัสมันต้องใส่รหัสมันต้องใส่รหัสมั้ง
เข้าตามพี่เต้ดิ
ต้องหาเซิร์ฟคนอื่นเข้าแล้วเนี่ย
รหัสอะไรอะ
กูจะแบนมันเขากดออก
น่าจะรหัสเดิมป่ะ
เข้าเกมก่อนรหัสพี่อะ
รหัส
หาพี่เต้รหัสอะไร
สามสี่หนึ่งหนึ่งป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้โห
ใช่ด้วย
เออแต่มึงก็มึงก็เข้า
สามสี่หนึ่งหนึ่ง
มึงก็เข้าตาม
สามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งหนึ่ง เข้าเลย
มันจะไม่มีคนเล่นแล้วมันก็จะไม่แหลก
เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าได้ไหมหรือกูเข้าไม่ได้
เข้าได้ถ้ามึงมีกูเป็นเพื่อน
บอกว่าเพื่อน บอกว่าเพื่อน
กูเข้าได้แล้ว
บอกว่าเพื่อน
บาสไม่เข้ากันทีบาสไม่เตะเพื่อน
อ้าว
กูไปยื้อตัวนี้
รหัสสามสี่หนึ่งหนึ่ง ถ้าจะเข้าอ่ะเดี๋ยวรหัสสามสี่หนึ่งหนึ่ง
เอาเช็ดเข้า
เล่นเจ็ดคนตอนนี้มีสาม สี่ห้าโอ้โหเฮียหกคนถ้าเข้าได้คนเดียว
หยุดตรง ใครไม่หยุดจะแบ่ง ออกจากกลุ่มไปเลย
คิดว่าคงคงจะต้อง อัดอัดเขาหน้ารอเข้าได้ก่อนแล้วกันค่อยอัด